ค่ะแล้วระหว่างที่เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถนะคะ เมื่อกี้พี่จันได้พูดขึ้นมาว่าการเป็นนักท่องเที่ยวคืออะไรที่ทำอะไรก็ได้ที่เราจะไม่รู้จักอาย
ใช่ค่ะ
แล้วไม่มีการละเทศะ
ทำให้เกิด topic ขึ้นมาได้ว่า ถ้าทำ
ทำอย่างนี้ที่เมืองไทยได้ไหม
เพราะเพราะเหตุใด ใช่ เพราะว่าคือคนไทยเนี่ยจะมีนิสัยที่ชอบขี้เกรงใจ แล้วก็ทำอะไรที่แบบว่า
อ่า
อายแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกแต่ในเมื่อเรามาอยู่ถึงแบบต่างแดนในที่ที่ไม่ใช่แบบคิดว่าชาตินี้แบบมึงเจอกูครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเออเราอยากทำเหมือนแบบว่าพวก backpacker ที่แบบใส่รองเท้าแตะขึ้นเครื่องบินโดยที่แบบไม่แคร์ใครทั้งที่แบบว่าเรานี่แบบตอนน่าเกลียดหรือเปล่าแต่ว่าเราเราวันนี้เราจะทำตัวอย่างนั้นกันนะคะ
ใช่ เออ อยากดูอยากดูวันนี้ถือกล้องแล้วก็เดินพูดไป
ใช่ คือนึกอยากจะแบบยกขนจักแร้ขึ้นมาหวีเมื่อไหร่ก็ได้
อยากทำอะไรก็ทำแรง
เพราะว่าเราเป็น traveler
อยากจะถ่ายรูปกับสตาร์บัคสตาร์บัคก็ได้โดยที่ไม่กิน
โดยไม่กินได้แล้วเราเรา
เมืองไทยก็มีจะมากินทำไมที่นี่ใช่ไหมคะ
เราอยากจะไปลองน้ำหอมหรือลองเครื่องสำอางสดๆโดยจะไม่เราจะไม่ต้องโดนอีพวกพนักงานขายมองอย่างเหยียดหยามแล้วค่ะ
อ่าอย่างนั้น ใช่ ใช่เพราะเราเป็นนักท่องเที่ยว
เพราะเราเป็นนักท่องเที่ยว topic วันนี้คือนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูป ขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะ